เราไปต่อเลยครับน้องจิมมี่ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ระเบิด พลุระเบิดที่บ้านมูโนะ
อืม ค่ะ
อำเภอ
อำเภอสุไหงโกลก
สุไหงโกลกจังหวัด
นราธิวาสค่ะ
เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสักประมาณบ่ายสามเนาะ
อืม ใช่ค่ะช่วงบ่ายๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงของวันหยุดยาวจริงๆคือเป็นวันหยุดแล้วคุณผู้ชม
ครับ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยสร้างความเสียหายคือเราได้ติดตามทั้งภาพข่าวคลิปต่างๆเนี่ยคือคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาตั้งตัวไม่ทันเลยอ่ะ
ทีมงานเอาคลิปขึ้นมาเลย
ค่ะ
นะครับเหตุเกิดตอนประมาณ
แล้ว
สิบห้านาฬิกาเนาะสิบห้านาฬิกาของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเจ้าหน้าที่
ความเสียหาย
ได้รับแจ้งเหตุโกดังดอกไม้เพลิงซึ่งตั้งอยู่ใจกลางตลาดมูโนะหมู่ที่หนึ่งตำบลมุดนะอำเภอสุไหงโกลกนะครับได้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าใครรู้จักหมู่บ้านนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารู้จักจากข่าวมูโนะเนี่ยนะ
อืม
ก็คือพื้นที่ที่น้ำท่วมประจำท่วมคือทุกปีอ่ะ
ปลายปีที่แล้วก็ท่วมไง ค่ะ เขาเพิ่งฟื้นนะเนี่ย
ถ้าน้ำท่วมแม่น้ำสุไหงโกลกมาก็แปลว่าจะต้องเข้า
ผนังกั้นน้ำขาดแตกออกมาอย่างเงี้ยนะคะ
เออ นะครับแล้วก็มาล่าสุดมาเจอภัยพิบัติจากเหตุพลุระเบิดอีกเนี่ยนะครับซึ่ง จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นโกดังเก็บเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นซึ่งว่ากันว่า มีพลุที่เก็บอยู่ประมาณสักสองคันรถสิบล้อนะตามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ครัวเรือนบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นรัศมีเป็นวงกว้างนะครับเรียกว่าถ้าพูดภาษาให้เห็นภาพนะราบพนาศูนย์เลยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะนอกจากจะเห็นคลิปแล้วยังมีภาพมุมสูงที่หลายสื่อได้นำเสนอออกไปคือพี่หนอมแบบ
ราบเรียบอ่ะ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าน้ำท่วมยังไม่หนักขนาดนี้
น้ำท่วมยังเหลือบ้านนะ
ใช่ค่ะอันนี้บ้านพัง
ไฟไหม้ยังเหลือตอนะ
ค่ะ
อันนี้ระเบิดปั๊บมัน
เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่แบบหนักกว่าคือแผ่นดินไหวก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะพี่หนอมแต่นี่คือแบบคุณผู้ชมดูสิคะอาคารนี่คือแข็งแรงนะแต่สภาพเขาแบบ
ใช่อีกแบบหนึ่ง ครับ
กระจายแตกมัน
มัน นะมันคือโดนแรงอัดระเบิดนะเนาะ
ค่ะ
คือมันไม่มีสะเก็ดนะแต่มันบึ้มออกไปนะแรงอัดกระแทกอ่ะ
หลายคนตั้งคำถามว่านี่ใช่ประทัดหรือว่าพลุที่นำเสนอเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าปริมาณมันเยอะไง
เยอะครับเยอะ
เป็นตันๆน่ะ
ใช่นะครับซึ่งคนเป็นเจ้าของเนี่ยชื่อนายสวัยภรรยาชื่อปิยนุชนะครับอยู่บ้านเลขที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดทับแปด หมู่หนึ่งเนี่ยแหละครับที่ตำบลมูโนะเนี่ยนะ
อืม
เหตุที่เกิดนะครับซึ่งทางการช่วยเหลือตอนนี้ก็คือทางจังหวัด นะครับทางแม่ทัพภาคที่สี่ทางสบตนะครับได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในการช่วยเหลือที่ตลาดมูโนะ
ค่ะ
นะครับโดยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่
อืม ค่ะ
นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนายพงนายสนั่นพงษ์อักษร นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดแล้วก็มีการแถลงข่าวตอนประมาณสักสิบนาฬิกาเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงเดี๋ยวจะได้สรุปกันนะครับกับทางผู้อำนวยการสวทสุไหงโกลกกับน้องจิมมี่ครับ
ค่ะ ค่ะพี่หนอม ค่ะท่านผอ.
กุศลินสุวรรณโนนะคะตอนนี้วิดีโอคอลอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับคุณกุศลินนะครับตอนนี้จะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มต้นพูดคุยนะครับตอนนี้จะมีการแถลงข่าวเริ่มกี่โมงนะครับ
เอ่อเบื้องต้นที่วางไว้คือ สิบนาฬิกานะคะแต่ว่าขณะนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมแล้วก็ สรุปข้อมูลล่าสุดนะคะเพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันอย่างถูกต้องนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยประเด็นต่างๆที่ออกไป ทางสื่อโซเชียลต่างๆก็จะมีข้อมูลบิดเบือนบ้างหรือว่าข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการรวบรวมเพื่อสรุปข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องที่สุดนำเสนอให้พี่น้องประชาชนรับทราบผ่านการแถลงข่าวนะคะเดี๋ยวคงจะได้มีรายละเอียดออกมาค่ะ
ครับให้คุณกุศลินได้สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งมาถึงล่าสุดก่อนจะแถลงข่าวในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์เหตุระเบิด โกดังเก็บประทัดในพื้นที่ตำบลมูโนะนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่สร้างความสูญเสียมากมายให้กับพื้นที่ของเรานะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยในส่วนของผู้เสียชีวิตนะคะมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดรายนะคะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วจำนวนเจ็ดรายแล้วก็ฝากไว้ที่โรงพยาบาลสองรายรอพิสูจน์อัตลักษณ์สองรายแล้วก็พบชิ้นส่วนอวัยวะอีกหนึ่งส่วนนะคะส่วนผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่รายกลับบ้านหนึ่งร้อยสี่รายค่ะแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจำนวนสิบรายผู้ลงทะเบียน เพื่อขอรับความช่วยเหลือนะคะหกร้อยยี่สิบรายโดยเป็นบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดรายนะคะ ยานพาหนะ ห้าสิบรายค่ะที่มีการเข้ามา แจ้งความประสงค์เพื่อขอรับความช่วยเหลือนะคะแจ้งสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยกรณีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะเอกสารอื่นๆไม่ต้องเลยค่ะบัตรประชาชนใบเดียวนะคะเพื่อที่จะมาลงทะเบียนให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการตรวจสอบคือทุกอย่างฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวเจ้าหน้าที่จะดูแลทั้งระบบให้ค่ะ
ครับ
อืม
ตรงนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นพลุใช่ไหมครับเป็นพลุดอกไม้ไฟที่เขาเก็บไว้ขายในเทศกาลอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในส่วนของจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นโกดังเก็บประทัดนะคะแต่ว่าในส่วนของ เหตุการณ์ที่เชื่อมโยงเนี่ยณปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะไม่มีการเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบเป็นเรื่องของประทัดที่เก็บไว้แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการสะสมความร้อนในโกดังเนื่องจากว่าเป็นโกดังที่มีสภาพที่ปิดมิดชิดนะคะแล้วก็ เอ่ออาจจะเกิดจากประกายไฟที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าช่างเขามีการเข้าไปเชื่อมเหล็กแล้วเกิดประกายไฟจนเกิดระเบิดขึ้นค่ะ
ครับผู้ที่เสียชีวิตเบื้องต้นสิบเอ็ดรายเนี่ยเห็นว่าเห็นว่าเหมือนกับว่าคนงานช่างที่ไปกำลังเชื่อมเหล็กอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือคนคนกลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่เสียชีวิตทั้งหมดใช่หรือเปล่าครับข้อเท็จจริงตรงนี้ยังไงนะครับ
คนกลุ่มใหญ่ที่เสียชีวิตเอ่อเป็นรายครอบครัวบ้านอยู่ติดกับโกดังค่ะ อันนั้นเป็นครอบครัวของน้องอสของอำเภอสุไหงโกลกนะคะส่วนช่างเนี่ยเอ่อ
อืม
มีเป็นการเก็บชิ้นส่วนนะคะยังไม่เจอร่างที่เป็นร่างครบ
อ๋อครับ
ครบนะคะเนื่องจากว่าด้วยสภาพแรงอัดของประทัดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เอ่อเจอเฉพาะเศษซากชิ้นส่วนซึ่งเมื่อวานนี้ทางมูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกซึ่งเขาก็ลงพื้นที่ติดตามหาตามที่มีการแจ้งหายแจ้งผู้ที่อยู่ในพื้นที่หายนะคะก็คือเก็บ ซากของ ผู้เสียชีวิตมาได้จำนวนหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยจะต้องไปตรวจพิสูจน์ทาง ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะว่า เป็นใครกี่คน จำนวนเท่าไหร่นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์นะคะแจ้งถ้าหากว่า ใครที่ติดต่อญาติตนเองที่อยู่ในพื้นที่ตำบลมูโนะไม่ได้เนี่ยขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเขาจะได้ทำการตรวจสอบต่อเนื่องให้อีกนะคะสำหรับ ผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบหรือว่า อาจจะเกิดความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คือโกดังในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของไม่อยู่ทีนี้ก็เหมือนกับมีคนงานทำงานอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคนงานทำงานอยู่กี่คนก็แล้วแต่เนี่ยและตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ชัดเจนเนาะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อยู่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ใกล้กับเหตุการณ์ที่ถ้ามันระเบิดที่สุดนะถ้าหากว่ามันจะไปเจอ ร่างหรือเจออะไรมันอาจจะไม่เหมือนมันอาจจะกระจัดกระจายแต่ว่าคนที่เสียชีวิตที่รู้ตัวตนที่ พิสูจน์ได้นั่นก็คือบ้านข้างเคียงกับโกดังถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าดูพื้นที่ถ้าดูพื้นที่ซึ่งข้อมูลบอกว่าประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดรายถ้าเป็นบ้านในกี่หลังอะครับเป็นบ้าน
บ้านจากที่ทราบมาเบื้องต้นเนี่ยสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะที่ได้รับผลกระทบซึ่งตอนนี้เนี่ยดิฉันอยู่ในพื้นที่เหตุการณ์ด้วยอยากอยากให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขอกลับกล้องให้ดูบรรยากาศนะคะที่พื้นที่ตำบลมูโนะที่มีเหตุนะคะ
ได้ค่ะ อืม ค่ะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าถ้า
นี่คือสภาพณปัจจุบันนะคะ
ถ้าเรารวมถ้าเรารวมเนื้อที่ที่มันคือมันหายไปเลยปกติมันจะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังเป็นติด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 กันถูกไหมครับแล้วมันหายไปเลยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ได้สักไร่สองไร่ได้ไหม
ค่ะ เอ่อเนื้อที่เนี่ยเอ่อกะ ไม่ไม่ยังไม่สามารถกะได้นะคะแต่ว่าด้วยรัศมีของแรงระเบิดเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนโซนแดงโซนเหลืองนะคะโซนแดงเนี่ยก็อยู่รัศมีสองร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะคะแล้วก็เอ่อพื้นที่ต่อมาก็คือรัศมีสามกิโลถึงหกกิโลนะคะ
ครับ
สำหรับแรงระเบิดที่เกิดขึ้นก็ถือว่า เป็นผลกระทบวงกว้างนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลมูโนะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เอ่อบ้านมูโนะเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำสุไหงโกลกเลยใช่ไหมครับด้านหลัง
ใช่ค่ะอยู่ติดเลยค่ะ
เอ
อื
อเนี่ยถ้าเราดูภาพบนมุมสูงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ความเสียหาย ก็คือ คือถ้ามันเป็นมันมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีสะเก็ดอะเนาะแต่ว่ามันเป็นแรงอัดใช่ไหมครับที่มันเกิดจากพลุที่มันระเบิด
ใช่ค่ะ
อืม
ครับเห็นบอกว่าห่าง
ก็คือจากที่ได้มีโอกาสค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย คือตอนช่วงเกิดเหตุการณ์ไม่ทันตั้งตัวนะคะเสียงดังตุ้มแล้วก็ต่อด้วยคือมีเสียงดังต่อเนื่องมาลักษณะเหมือน มีการทำสงครามกลางเมืองเลยค่ะ เพราะว่าจะมีเสียงปะทุตลอดเวลานะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนพอออกมาเนี่ยก็เห็นสภาพบ้านคืออาคารที่เป็นปูนเป็นตึกเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
แตกร้าวร่วงหล่นลงมาแล้วก็ในช่วงที่มีการเข้ามา กู้ภัยพี่น้องประชาชนเนี่ย มีอสท่านหนึ่งนะคะเข้ามาช่วงที่กำลังมีเหตุมีเพลิงไหม้แล้วก็มีเสียงประทัดที่ยังปะทุอยู่เนี่ยด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ
วิ่งมาไม่สวมรองเท้าด้วยนะคะเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ชุดชกตอยู่ที่ตำบลมูโนะนะคะวิ่งมาแบบไม่ใส่รองเท้านะคะคือโดนตะปูบาดเท้าอะค่ะแล้วก็พอเข้า
อืม
อืม
มาเกิดมีประทัดยักษ์ระเบิดด้วยอีกลูกหนึ่งก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ด้วยสำหรับอสคนนั้นด้วยความที่เขาห่วงใยพี่น้องประชาชนเนื่องจากพี่น้องอสก็คือที่นี่คือบ้านเขานะคะแล้วก็
ครับ
เขาห่วงใยพี่น้องประชาชนก็คือลืมเรื่องของการที่จะเซฟตัวเองหรือว่าป้องกันตัวเองคือต้องการที่จะเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนมากกว่านะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่ในตอนช่วงเกิดเหตุเนี่ยจะมีเด็กติดอยู่ภายในบ้านมีพี่น้องประชาชนถูกฝาบ้านทับอยู่นะคะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เศร้าสลดที่เขารู้สึกว่าต้องรีบเข้าไปช่วยนะคะโดยที่ไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลยนะคะ
ครับถ้าดูจากจำนวนของผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บนะครับอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่รายกลับบ้านไปแล้วหนึ่งร้อยสี่รายเนี่ยเขาจะโดนอะไรครับที่ที่ที่เป็นทำให้มีบาดแผลเลยเขาจะโดนสะเก็ดโดนอะไรยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะโดนกระจก กระเบื้องเศษเหล็กนะคะที่กระจายอยู่ในพื้นที่ที่ เพราะ จะมีซากอะไรเยอะแยะมากแล้วก็ด้วยความที่ตกใจแล้วก็หนีวิ่งหนีออกมานะคะแล้วก็บางคนที่พออยู่ในบ้านคือบ้านถล่มมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้รับบาดเจ็บกันไปค่ะ
อืมมันปลิวว่อนนะนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นเสียงต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตอน
ใช่ค่ะแล้วมันรวดเร็วคือไม่ได้เตรียมตัวกันมาก่อนนะคะ
ตรงนี้มันเป็นย่านอะไรครับเป็นตลาดไปด้วยหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเดียวหรือยังไงครับ
คือเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นตลาดด้วยค่ะ
ครับเป็นตลาดชุมชนเลย
เพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านด้วยนะคะเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ย ช่วงวันจันทร์นะคะวันจันทร์ช่วงเย็นแล้วก็วันศุกร์ตลอดทั้งวันเนี่ยเขาจะเป็นตลาดนัดที่จะมีกลุ่มของลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียเดินทางมาซื้อของที่นี่เนื่องจากว่าสินค้าจะมีราคาถูกแล้วก็เป็นตลาดชายแดนที่เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกด้วยก็จะมีชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากคือเป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเลยนะคะถ้าหากว่าพูดถึงตลาดชายแดนค่ะ
อืม ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าข้ามมาก็ต้องมาที่ตลาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือฝั่งฝั่งมูโนะเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับทางรัฐกาลันตันพี่น้องประชาชนก็คือเอ่อเดินทางก็นั่งเรือข้ามฟากมาประมาณห้านาทีสิบนาทีไม่เอ่อประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะชอบเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของเรามีสินค้าคุณภาพดีมีอาหารอร่อยก็จะเป็นจุดขายที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาก็เลือกมาท่องเที่ยวในพื้นที่ตลาดมูโนะค่ะ
ครับ ถ้าถ้าเราถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่าสมมุติคนไทยนะเราไปสุไหงโกลกใช่ไหมคนก็จะไปเที่ยวที่สุไหงโกลกใช่ไหมฮะเขาจะต้องไปที่ตลาดนี้ไหมครับ
อืม ค่ะ
เอ่อแล้วแต่กลุ่มค่ะ
อืม
คือกลุ่มที่ส่วนใหญ่จะมาที่นี่ก็คือมาซื้อพวกเอ่อพรมเสื่อ
อืม
จักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้า
อื
ค่ะ
ที่ราคาจะถูกกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะแล้วก็พวก
ม
อืม
อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆค่ะก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเอ่อไม่ใช่ว่าจูงมือครอบครัวเดินทางมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จะเป็นลักษณะกลุ่มของพวกที่เดินทาง
อืม
มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะมาช็อปอะไรอ่
มาแล้วก็มาช็อปมาซื้อสินค้า ใช่ค่ะ
ค่ะ ตลาด
าโอเค
ใช่ค่ะ
ชายแดนอืม
ทีนี้ความช่วยเหลือแล้วครับความช่วยเหลือตอนนี้ครับความช่วยเหลือเป็นไงบ้างครับแล้วคนที่บ้านพังไปทั้งหมดไปอยู่กันที่ไหนใครเข้าไปดูแลความให้ความช่วยเหลือเขาอย่างไงบ้างครับ
เรื่องของเอ่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังเนี่ย ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมนายอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลกก็ให้ความสำคัญมากคือตั้งแต่เกิดเหตุก็คือเตรียมพร้อมไว้เลยศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ศูนย์กีฬาอบต.มูโนะค่ะใช้เป็นจุดที่ให้บริการพี่น้องประชาชนซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะจุได้ประมาณหนึ่งร้อย กว่าคนนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทราบมาว่าพักพิงกันอยู่ที่นั่นประมาณสิบคนยี่สิบคนเท่านั้นเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ก็ไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านเป็นหลักมากกว่านะคะ
ครับเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยนอกจากว่าจุดที่ระเบิดตรงนี้แล้วเนี่ยมีจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจออีกโกดังหนึ่งเห็นว่าราวสักคันรถหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับที่มีดอกไม้ไฟดอกไม้เพลิงอยู่เนี่ยครับ
อืม
ก็คือตอนนี้เนี่ยด้วยมาตรการของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็จะมีการสั่งการให้มีการสแกนพื้นที่นะคะแล้วก็จุดที่เจอประทัดเนี่ยก็มีการลำเลียงไป เก็บไว้ในพื้นที่ปลอดภัยของสกนราธิวาสนะคะเพื่อที่ จะทำการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ครอบครองค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ก็ต้องเอ็กซเรย์ทั้งหมดเลยเนาะเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยสั่งเอ็กซเรย์แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบอกว่าป้องกันเหตุ
นะครับเพราะว่าไปอยู่ในใจกลางชุมชนถ้ามันไม่เกิดมันก็คือไม่เกิดแต่พอมันเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันราบพนาศูนย์นะเนาะ
อืม ค่ะ อืม
นะครับทั้งชีวิตบ้านเรือนมันโอ้โหมันหายไปในพริบตาเลยใช่ไหมท่านถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยนะกับสิ่งที่คุณกุศลินมาที่นี่บ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆพอมาถึงวันนี้เนี่ยมันหายไปไหนล่ะครับ
อืม
ใช่คือภาพภาพจำของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของตลาดวิถีชายแดนนะคะเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยพี่น้องประชาชนในชุมชนคือเขาเข้มแข็งมากเขาพยายามที่จะสร้างจุดขายพยายามที่จะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ของเขาเองนะคะเพื่อที่จะเอ่อรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เข้ามานะคะคือความพยายามเขาเต็มที่แต่พอมาเห็นในลักษณะนี้ซึ่งอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าตำบลมูโนะเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ก็เกิดวิกฤตของอุทกภัยอย่างหนักมาแล้วนะคะซึ่งเรามองว่านั่นคือหนักมากแล้วนะคะแต่ว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้กลายเป็นเรื่องของอุทกภัยเบาไปเลยเพราะว่าเอ่อเหมือนบางบ้านเนี่ย
ครับ
บ้านเสียหายช่วงอุทกภัยพอสร้างเสร็จคือภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนจนสามารถที่จะสร้างบ้านเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอมาเจอเหตุการณ์ครั้งนี้บ้านเสียหายไปอีกค่ะ บางคนเนี่ย
อืม
ถ้า
เจอเหตุการณ์ค่ะ
ถ้า นับจำนวนบ้านที่มีอยู่ทั้งหมดแต่เดิมที่อยู่กันเป็นชุมชนหนาแน่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลือยังเป็นบ้านที่สมบูรณ์อยู่เนี่ยนะเหลืออยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
เหลืออยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ อื
ที่เหลือ
ม
เป็นบ้านโดยสมบูรณ์นะไม่ต้องซ่อมนะ
อืม
คือณตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเข้ามาดูเฉพาะโซนพื้นที่ประสบเหตุนะคะเอ่อบริเวณโดย พื้นที่รอบนอกเนี่ยยังไม่ได้ดูแต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงรัศมีของเอ่อเหตุที่เกิดเนี่ยคาดว่าพื้นที่ในจุดไข่แดงของตลาดมูโนะเนี่ย เสียหายเกือบทั้งหมดนะคะ
อื
ค่ะ
ม
เกือบทั้งหมด
นะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราเห็นคือมันมันไม่สามารถจะฟื้นฟูได้นอกจากต้องมารื้อและก็สร้างใหม่เลยถ้าดูสภาพนะครับ
อืม ค่ะ โครงสร้างต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับถูกทำลายไปทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
โอเคขอบคุณผอ.
ค่ะ
กุศลินนะที่ให้ภาพข้อมูลตรงนี้ตรงไหนที่ผมยังไม่ได้สอบถามนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมและเดี๋ยวเราจะได้ติดตามการรายงานสดนะครับมีการแถลงข่าวกันสักครู่หนึ่งด้วยนะครับมีอะไรเพิ่มเติมเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เน้นย้ำนะคะตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่ประสงค์ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเปิดรับบริจาคเงินผ่านบัญชีส่วนบุคคลหรือว่าองค์กรต่างๆอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะต้องย้ำว่า ไม่ได้เป็นส่วนที่มาจากจังหวัดนราธิวาสเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์จะไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเงินเข้าไปในบัญชีเหล่านั้นเท่าไหร่แล้วก็นำออกมาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเอ่อคือ หลายๆครั้งที่มีการเปิดรับบริจาคบางคนอาจจะแบบเข้าบัญชีไปล้านหนึ่งแต่เข้ามานำมาช่วยจริงเนี่ย หนึ่งหมื่นบาทหรือสองหมื่นบาทอันนี้เขาถือว่าเขาช่วยแล้วแต่ว่าเงินส่วนต่างเหล่า
อืม
อืม
นั้นเนี่ยไปไหนต่ออีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเน้นย้ำว่ากรณีต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวมูโนะนะคะวันนี้ล่าสุดทางจังหวัดนราธิวาสเปิดบัญชีธนาคารเพื่อที่จะเปิดรับบริจาคเงินเพื่อที่จะส่งต่อความช่วยเหลือมาให้พี่น้องผู้ประสบภัยชาวตำบลมูโนะแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือด้านสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยมีจุดรับบริจาคก็คือเอ่อที่เต็นท์หน้าศูนย์อำนวยการความช่วยเหลือตลาดมูโนะนะคะแล้วก็ที่หน้าเทศบาลเมืองสุไหงโกลกตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปร่วมบริจาคได้แล้วของทุกอย่างจะส่งถึงมือผู้ประสบอุทกภัยนะในพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำว่า หลังจากนี้ที่มีการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยของเอ่อทางจังหวัดแล้วขอให้บริจาคเงินโดยตรงเข้ามาที่นี่ที่เดียว นะคะที่เดียวเพราะว่าเป็นบัญชีเป็นทางการนะคะก็ย้ำสำหรับ
ค่ะ
ตัวบัญชีธนาคารนะคะบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะคะอันนี้เปิดบัญชีหลายคนบอกทำไมเปิดช้าจังนะคะต้องทำความเข้าใจด้วยว่า เนื่องจากธนาคารปิดหลายวันนะคะไม่สามารถที่จะไปเปิดบัญชีได้วันนี้
ใช่
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทาง คลังจังหวัดก็มีการประสานเรื่องของการเปิดบัญชีเพื่อที่เช้านี้จะได้เปิดอย่างรวดเร็วทันทีที่ธนาคารเปิดทำการนะคะก็ได้ชื่อบัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะค่ะชื่อบัญชีเลขบัญชีนะคะ เก้าศูนย์ห้า สามหกหก หนึ่งสองสองศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์ห้า สามหกหก หนึ่งสองสองศูนย์ ชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะคะบัญชีนี้บัญชีเดียวสำหรับการรับเงินบริจาคช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวมูโนะแล้วก็ ให้เงินมาแล้วก็จะได้มั่นใจว่าจะถึงมือพี่น้องประชาชนชาวตำบลมูโนะสำหรับการช่วยเหลือจากภัยพิบัติครั้งนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวทีมงานเราเอาเลขที่บัญชีที่ท่านผอ.กุศลินบอกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวทำเพจขึ้นมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทำด่วนจีเลยนะครับทำด่วนตอนนี้เลยแล้วก็เอาขึ้นตัวเลขไว้ที่หน้าจอนะครับวิ่งตัวหน้าจอของเราเนี่ยนะครับให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ อันนี้ตรงๆเลยที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรงใช่ไม่ผ่านไม่ผ่านใครทั้งสิ้นผ่านตรงนี้เลยที่ทางจังหวัดเขาจัดทำขึ้นของ
ใช่ค่ะเข้าบัญชีตรงเลยค่ะ
ค่ะ
สำนักนายกรัฐมนตรีผมได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาสาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ท่านดูแลเรื่องของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบ สาธารณภัย
สาธารณภัยใช่ค่ะ
ของรัฐบาลทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านอนุชาบอกว่าไม่ได้เปิดรับบริจาคนะเรามีเงินที่จะไปเติมเต็มช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าจะมีประชาชนที่จะบริจาคก็เอาตัวเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่ท่านผอ.กุศลินเล่าให้ฟังเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตลอดเวลาของรายการ
ค่ะ
แล้วก็จะได้มีตัววิ่งนะครับน้องมี่เนาะ
อืม ได้ค่ะพี่ถนอม
นะครับแล้วก็หน้า NBT ของเราก็จะขึ้นตรงบัญชีตรงนี้ไว้โดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณผอ.กุศลินเดี๋ยวถ้าอะไรที่มีความคืบหน้าท่านสดมาได้ทันทีนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณทาง NBT ด้วยนะคะที่ช่วยสนับสนุนข้อมูลข่าวสารเพื่อเผยแพร่ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลมูโนะค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผอ.กุศลินสุวรรณโนนะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลกนะคะ
ครับ
ก็เกาะติดได้ข้อมูลข่าวสารกรมประชาสัมพันธ์เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ